สวัสดีนะคะคุณผู้ชมวันนี้ Nitsa London พาเพื่อนๆมาชมดงตะไคร้ในลอนดอนนะคะ เยอะไหมคะ ตะไคร้นะคะ ขึ้นเพียบเลยปีนี้ เนี่ยกำลังออกกอนะคะ พันธุ์นี้มาประเทศกัมพูชานะคะ อันนี้มาจากเปรูนะคะ แต่พันธุ์อันเยอะมากเนี่ยนะคะ มาจากประเทศสเปนนะคะ ไม่รู้สายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะ แต่ อันนี้จะมาจากสเปนนะคะ ความหอมก็เท่ากัน แต่ของสเปนรู้สึกว่าต้นเขาจะใหญ่มากค่ะ เนี่ย ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่กว่า พันธุ์อื่นนะคะ <laughs> ติดระเบียงดูไม่ได้นะคะ แต่ใบเขาเยอะมากเลยนะ ต้นเขาจะใหญ่ ต้นเขาจะสูงกว่านี้อีก นี่เพิ่งขึ้นมา อันนี้ก็มาจาก เปรูนะคะ ต้นนี้มาจากเปรูนะคะ เดี๋ยวจะตัดละ ดูเนี่ย ต้นอวบไหมคะ อวบอวบเนาะ เดี๋ยวจะพามาตัดตะไคร้นะคะ วันนี้แดดร้อนนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แดดร้อนร้อนอวบไม่นอ ต้นอวบอวบ ย้อนแสงนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เสียงดังนิดนึงนะคะ ข้างนอกเขาทำถนนเขาทำไอ้นั่นอะ อะไรนะ ไฟเบอร์ อินเทอร์เน็ตสายไฟเบอร์ เนี่ย ใหญ่มากเลย ยิ่งเราตัดเขาก็ยิ่งขึ้นเนาะ เนี่ย ตรงนี้แค่นี้ก็ เนี่ย ไม่ต้องซื้อเลยค่ะพี่น้องจ๋าเอานี้ไว้ต้มยำได้ พอได้แกง พอได้แกงนะคะเพื่อนๆ <laughs> พอได้แกงนะ <laughs> มีอะไรมาอวดนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มันเป็นต้นของ ถั่วลูกไก่เนาะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ ลืมรดต้น ลืมรด เขาก็เลยแบบเหี่ยวตายนะคะ เนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูนะ เป็นอย่างเงี้ยเนาะ ถั่วลูกไก่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เห็นชัดบ่เห็นชัดบ่ปลูกง่ายค่ะ อันนี้ก็จะใส่ลาบนะคะ อันนี้เอาไว้แกงปลาทู อันนี้ก็เก็บไปทานต่อนะคะ อันนี้ก็จะม้วนให้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ใส่ช่องแข็งเอาไว้ทาน ในวันต่อไปนะคะ คุณผู้ชม ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝนตกสักทีจ้าพี่น้อง โอ้ยไม่ต้องรดน้ำต้นไม้แล้ว มีความสุขหลายเด้ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ โอ้ยประหยัดน้ำประหยัดน้ำ <laughs>